หมายความว่า
ฮาร์ดเหรอ อ่ะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราคุยสัพเพเหระ
ค่ะ
อ่ะ
สัพเพเหระเลยนะครับ
เห็นไหมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ขยับอย่างเงี้ย
อ่ะเข้ามาทำไมต้องเข้ามาท่านี้
<laughs> ก็ทักทาย
บายบายกล้องไงครับ
เอาคุณไปคุณไปเข้ามาใหม่สิ
เออ ไปทางข้างหน้านี่ไหม
พี่ให้ผมทำอะไรผมทำทั้งนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่อ่ะ อ่ะเข้ามาน้องไบร์ทร้องสิ
ลองว่ายังไงแล้วนะคะ ออทัมอ่ะ
เอาภาพกว้างๆอ่ะเข้ามาเข้ามา เห็นไหม
สวัสดีครับนี่พี่ทักผมควรจะไหว้ผมควรจะไหว้อัปเดตตัวเอง
ตะกี้คุณมืออย่างนี้
อัปเดตตัวเองว่าไม่ให้จากสี่สิบไปห้าสิบเนี่ยมันให้มันยังทันโลกอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างวันพรุ่งนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเอา เอ ไอ มาใช้กับการเลือกตั้งที่ Harvard ผมก็เตรียม ไม่ได้ไปพูดนะแต่ไปฟังว่าเฮ้ยการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มีการเอาปัญญาประดิษฐ์ไปช่วยยังไงทำให้เลือกตั้งได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราหาฟังในเมืองไทยไม่ได้อะ
อืม อืม
อยู่สภาไม่มีเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมมันยังไงมันไงไหนบอกสั้นๆ
ยังไม่ทราบเขาพูดพรุ่งนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าพรุ่งนี้มีมีการ
มี session นี้
มี session นี้แค่ยกตัวอย่างว่ามันพอไปที่นู่นเนี่ยมันก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้เหมือนกันคือการอัปเดตความรู้ตัวเองให้ทัน
อืม อัปเดตตัวเอง
อัปเดตตัวทัน
เติม
ให้ทันกับโลกใหม่ๆเกิดอะไรขึ้นพอมันอยู่ในพื้นที่ที่ที่เมืองไทยอาจจะยังเพิ่งเริ่มคุยแต่ที่นู่นมันเป็นใจกลางความรู้เนี่ยผมก็หวังว่าจะกลับมาเป็นถ้ากลับมาถ้าประชาชนยังต้องการก็จะกลับมาเป็นนักการเมืองที่
อืม ไม่ตั้งใจใช่ไหมว่าจะกลับมาตั้งใจใช่ไหม
เก่งมากขึ้น ตั้งใจอยู่
ตั้งใจเลยว่าอ่ะสิบปีสิบปีก็สิบปี
อยู่เป็นเย็นพอรอได้พี่
อันนี้คุณเป็น คำคุณเก็บไว้เยอะนะ
อันนี้ผมจำได้ว่าพี่เป็นคนพูดเลยพี่ชูวิทย์เป็นคนพูดนะอ๋อครับครับ
อ่ะคุณชูวิทย์ อันนั้นเขาอยู่ในคุก
อยู่ให้เป็นเย็นให้
อ๋อ
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้อันนี้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเหมือนติดคุกทางการเมือง
พอ รอให้ได้
ครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นคุกก็คือคิดว่าเป็นโลกใบใหม่ ที่
อืม
เจ็ดปีที่ผ่านมาอยู่ในสภาก็จะคุกคีกับ กฎหมายคุกคีกับปัญหาที่มันอยู่ในในประเทศน้ำท่วมฉับพลันไฟป่าเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดทั้งหลายโรคพืชวัชพืชอะไรทั้งหลายพอไปที่นู่นปุ๊บเราก็ไปหาเอาความรู้ที่เขารวมกันอยู่ที่นู่น
อืม อืม
ว่าคนอื่นเขาเคยแก้กันมายังไง
อืม
แล้วก็เผื่อว่าจะเอากลับมาใช้ในที่เมืองไทยได้
อ๋อ เพราะกลัวถึงวันนั้นอีกเก้าปีกว่าล้าสมัย
กลัวตกยุคครับกลัวเป็น iPhone X ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เขาไปสิบสิบ
เพราะโลกมันเร็วมาก
เออมันเร็วมากจริง แล้วก็มัน มันโอ้โหน่ากลัวคนไทยนักเรียนไทยเก่งๆทั้งนั้นไม่แพ้สิงคโปร์แน่นอนผมฟันธงไม่แพ้สิงคโปร์
แล้วน่ากลัวอะไร
น่ากลัวก็คือว่าถ้าเกิดเขาไม่สนใจการเมือง
ค่ะ
ไม่คิดว่าอยากจะกลับมา ช่วยประเทศไทยอะไรลักษณะอย่างนั้น
อ๋ออันนั้นคือที่ไปเรียนเนี่ยหัวกะทินะ
เขาเก่งมากเลยทำงานเร็วฉับพลันแล้วเหมือนกับเขามีข้อมูลมีเครื่องมือในการช่วยไม่เหมือนกับเราเรากว่าจะหาข้อมูลได้สักสี่ห้าชั่วโมงสมัยเราเขาสองวินาทีเข้า ChatGPT ได้คำตอบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เด็กรุ่นใหม่เก่งมาก
เร็วกว่าคุณพิธาอีกเหรอ
โอ้เก่งกว่าผมเยอะ <laughs> ผมช่วยไม่ได้ ทีมงานที่มาช่วยผมแต่ละคนเนี่ยโอ้โหสุดๆ
ไม่ที่ผมถามก็เพราะว่าเวลาคุณจะไปไหนเนี่ยอัปเดตตลอด
ก็จะพยายาม
อัปเดตเรื่องโน้นเรื่องนี้จะต้องมีข้อมูลหนึ่งสองสามมาใครพูดอะไรล่าสุดแล้วก็จะมาแทรกในการตอบคำถาม